ความเป็นมาของละครไทย ละครไทยมีคุณค่ามากในฐานะที่เป็นที่รวมศิลปะสาขาต่างๆ โดยเฉพาะแผนกวิจิตรศิลป์และประณีตศิลป์ ซึ่งเป็นศิลปะแห่งความงดงาม มุ่งหมายเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ สติปัญญา ก่อให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจ จากหลักฐานที่ปรากฏในศิลาจารึก ภาพเขียน ภาพจำในโบราณสถาน ภาพถ่ายตำรา และเอกสารสื่อพิมพ์ต่างๆ สรุปได้ว่า ทุกชาติทุกภาษามีการแสดงละครมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์อยู่คู่กับมนุษยชาติ ชนชาติไทยเป็นชนชาติที่มีอารยธรรมขนบธรรมเนียมและประเพณีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งมีตำนานแสดงประวัติความเป็นมาของละครไทย เกี่ยวกับละครรำ ทั้งที่เป็นละครพื้นบ้านและละครของราชสำนัก บันทึกไว้ตามประวัติศาสตร์ พบว่าละครไทยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว วิวัฒนาการของละครไทย ละครไทยได้เริ่มฟื้นฟูการแสดงแบบแผน ทั้งที่เป็นแบบพื้นบ้าน แบบมาตรฐาน และราชสำนัก โดยเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมา สองจุดหนึ่ง สมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัยมีการแสดงละครเป็นเรื่อง คือเรื่องมโนรา และเกิดการแก้บน สองจุดสอง สมัยอยุธยา สมัยอยุธยามีละครว่าเกิดขึ้นสามชนิดคือ ละครชาตรี ละครนอก และละครใน สองจุดสาม สมัยธนบุรี สมัยธนบุรีสืบทอดละครมาจากสมัยอยุธยา และมีละครชาตรี ละครนอก ละครใน และละครเอกชน สองจุดสี่ สมัยรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีวิวัฒนาการออกมาในรูปแบบโขน โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นองค์อุปถัมภ์ และได้มีการรวบรวมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนปลาย มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานกับการแสดง มีการเกิดหน่วยงานและสถาบันการศึกษาแห่งชาติ คือวิทยาลัยนาฏศิลป์และกรมศิลปากร
สาม ความหมายของละครไทย ละครไทยหมายถึงการแสดงที่ผูกเป็นเรื่อง แม้จะต้องใช้ท่ารำก็ต้องดำเนินเรื่อง จึงแยกละครไทยออกเป็นละครรำและละครที่ไม่ใช้ท่ารำ องค์ประกอบสำคัญของละครไทย การละครทุกประเภทจะต้องมีองค์ประกอบดังนี้ ต้องมีโครงเรื่อง ตัวละคร และเจรจาไปตามเนื้อเรื่องของบทละคร ผู้เขียนบทจะมีความสามารถในการบรรยายบุคลิกลักษณะของตัวละครได้ชัดเจน
โขนมีส่วนสำคัญต่อการแสดงโขนซึ่งพัฒนามาจากการละเล่นของละครชักในได้ดึกดำบรรพ์ การแสดงหนังใหญ่และการแสดงกระบี่กระบอง สี่จุดหนึ่ง ลักษณะของการแสดง การแสดงโขนขึ้นอยู่กับแต่ละชนิดของโขน ซึ่งมีลีลาการแสดงแตกต่างกัน ซึ่งรูปแบบการแสดงของโขนแบ่งออกเป็นสี่ชนิดคือ หนึ่ง โขนกลางแปลงคือโขนการแสดงโขนบนสภาพพื้นที่ที่ไม่มีเวที ใช้ธรรมชาติเป็นฉาก บรรยายภาพโดยการพากย์เจรจา สอง โขนนั่งราวหรือโขนโลงรอบ คือการยกโขนกลางแปลงออกมาไว้บนเวทีที่มีหลังคาตรงหน้าฉาก มีช่องสำหรับไว้ใส่ตัวละครออก สาม โขนหน้าจอใหญ่เป็นการแสดงโขนบนเวทีหน้าจอผ้าขาว ซึ่งแต่เดิมเป็นจอสำหรับแปลงหนัง สี่ โขนโรงใน คือการแสดงโขนโรงใน มีบทบาทและเจรจากันอย่างโขน มีต้นเสียงและรูปฆ้องอย่างละครใน สี่จุดสอง การแต่งกาย แต่งแบบยืนเครื่องเหมือนละครในเน้นความประณีตวิจิตรพิสดาร โดยเลียนแบบมาจากเครื่องต้นของกษัตริย์ตามลักษณะของตัวละครประเภทใหญ่ๆได้แก่ พระ นางยักษ์ ลิง สี่จุดสาม ดนตรีประกอบการแสดง หนึ่ง วงปี่พาทย์เครื่อง ห้า วงดนตรี มีการผสมวงตั้งแต่สมัยสุโขทัย สอง วงปี่พาทย์คู่ เกิดการผสมวงครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่สาม เครื่องดนตรีประกอบด้วยปี่ในและอื่นๆ สาม วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ วงดนตรีที่เกิดการผสมครั้งแรกในรัชกาลที่สี่ ห้า โขนฉาก สมัยรัชกาลที่ห้า โขนโรงในได้มีการวิวัฒนาการมาเป็นโขนฉากคล้ายกับละครดึกดำบรรพ์
บุคคลสำคัญในวงการละครของไทย ปรมาจารย์ผู้เป็นกำลังใจในการประดิษฐ์ท่ารำ และสร้างสรรค์ผลงานทางด้านละครรำ ซึ่งนับเป็นผู้ที่มีคุณต่อแผ่นดินในการช่วยอนุรักษ์และสืบทอดศิลปะของชาติ นับตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน มีมากมายหลายท่าน ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเพียงห้าท่าน ซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านละครของไทย ซึ่งแต่ละคนก็มีประวัติและผลงานที่น่าสนใจ น่าศึกษา และยึดเป็นแบบอย่างที่ดีประกอบด้วย หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สอง พลตรีหลวงวิจิตรวาทการ สาม หม่อมครูอึ่งหสิตเสน สี่ อาจารย์สุวณีชลานุเคราะห์ ศิลปินแห่งชาติ ห้า อาจารย์เสรีหวังในธรรม ศิลปินแห่งชาติ